ในคืนหนึ่งที่เงียบสงัด มีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อว่ามุก อาศัยอยู่ในบ้านเก่าๆกับพ่อแม่ของเธอ บ้านนี้เคยเป็นโรงพยาบาลในช่วงสงคราม มุกมักจะได้ยินเสียงคนเดินตามทางเดินในยามดึกเสมอ แต่เมื่อเธอออกมาดูก็ไม่พบใคร คืนหนึ่งขณะที่มุกกำลังนอนอยู่ เธอรู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นๆที่ซึมเข้ามาจากด้านหลัง เมื่อหันไปดูเธอเห็นใบหน้าของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่ซีดเซียวมองตรงมาที่เธอ ด้วยดวงตาที่ว่างเปล่า มุกพยายามจะกรีดร้องแต่ก็ไม่มีเสียงใดๆ และหญิงสาวคนนั้นพูดเบาๆว่า ที่นี่คือบ้าน แล้วจู่ๆร่างของหญิงสาวก็หายไป